พอละ
ต่อไปใส่อะไรครับ
น้ำตาล
น้ำตาล1ช้อน
เอาช้อนไหน อันนี้
ช้อนโต๊ะ1ช้อนเลยครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
1ช้อน แล้วขอมาใกล้ๆก่อนนะครับ โอ้ย
คราวนี้ เกลือ เกลือ พอแล้ว พอแล้ว หวาน
เกลือ
เกลือ นี่ไงในช้อนนะลูก
ไหน
ในช้อนเลยครับ
ทั้งหมดเหรอ
นิดเดียวนั่น เดี๋ยวมันจะเค็ม
แค่นี้
แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยครับ
ใช้มือไหม
ใช้ช้อนครับ
อันไหน อันนี้ ขออันนี้นะ อันนี้แล้วกัน สับเนย
อร่อยไหมครับ ลองชิมสิ เข้ากันหรือยัง
คลุกก่อน
ก่อนเหรอ เป็นไงบ้าง
เยี่ยม
พี่ปาน พี่ปานมาทำด้วยเร็ว